คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องมีฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวรวมสามนอยมาฝากนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนานะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ รวมสามนอยวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะคะ มา เก้าเก้า นะคะต้อมเจาะให้เบิ้ลเป็น หกหก นะคะ เป็นเลขหกเนาะเสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆที่จริงนะคะเพื่อนๆที่เป็นคอหวยก็จะทราบเนาะเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะ สูตรเม็ดเดียววันที่ ยี่สิบแปด หลุดนะคะเพื่อนๆเราก็มาตามกันต่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ เม็ดเดียวเนาะรวมสามนอยนะคะ วิ่งรูดเลขสามนะคะเพื่อนๆสามศูนย์ค่ะ สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด ตัวสุดท้ายก็คือ สามเก้า นะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ต้องเน้นย้ำไว้ตลอดนะคะ ทุกๆคลิปเลยเนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ดูนะคะ สูตรในตาราง ฮานอยพิเศษนะคะ ปกติเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี ได้เลยนะคะเพื่อนๆต้องแยกไว้สามนอยเลยนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้เนาะ ต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต้อมนะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย